โอนให้แล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ส่งหลักฐานไปทางไลน์แล้วค่ะ
มาขอโทษนะลูกขึ้นมาเลย อันนี้หนูเป็นมานานแล้วใช่ไหม
ระวังเสียงพี่ มันไม่ออกเสียง โอ้โห ไปเดินเตะอะไรมา ไปอยู่ทางข้างเดียว
อันนี้หนูเป็นมากี่อาทิตย์กี่เดือนแล้วคะ
2-3 เดือนแล้ว
แล้วหนูเป็นบ่อยไหม
เป็นบ่อยเป็นเราบางครั้งก็หายไปเองแล้วก็กลับมาเป็นใหม่
คือหลังจากที่ตัดไปแล้วว่าหนูจะต้องดูแลข้างเล็บ ดูแลข้างเล็บก็คือหนูต้องเลี้ยงข้างเล็บให้มันยาวออกมา และหนูตัดเฉพาะด้านข้าง อันนี้หนูตัดเป็นเหมือนตัว A อ่ะ ถ้าเป็นตัว A เนี่ย ถ้าตัดแล้วนะมันก็จะเป็นทั้งเล็บ แต่ถ้าเกิดมันเป็นเยอะ มันจะเป็นหนังได้ด้วยนะ ถ้าหนูตัดเป็นทรง A อ่ะ
ค่ะ
อันนี้หนูเจ็บไหม
ไม่เจ็บค่ะ
ที่หนูตัดเพราะว่าหนูเห็นว่าข้างๆมันเป็นสีดำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม เวลาหนูเห็นสีดำน่ะ หนูแช่น้ำแล้วก็เขี่ยขี้เล็บออกอย่างเงี้ย เขี่ยขึ้น แต่หนูอย่างงัดเข้า เดี๋ยวพี่เอื้อมขอดูก่อน อันนี้หนูเพิ่งตัดมาหรือปะ
ค่ะ
หนูเพิ่งตัดมาไหมคะ
ร้านเขาตัดมาตัด
อ๋อ หนูตัดมาแล้ว แต่ว่าหนูรู้สึกว่ามันยังไม่หมดใช่ไหม
ใช่
คือกดอย่างเงี้ยหนูเจ็บเลย
เจ็บ
เดี๋ยวนะคะ 1 2 3 อึ๊บ ทนนิดแล้วลูกทนนิดนึง
อ๋อ
ออกละ ใหญ่ๆ
โอ้โห โอ้โห โล่งว่ะ
โอ้ โล่งแล้วใช่ไหม ตบโซฟาแค่นั้นพอเลย <laughs> พี่ว่าต้องทุบให้มันให้แหลก อ่ะโล่งไหม
อืม ไม่มีหนองออกมาเลยเหรอ
นี่
โอ้โห
ขอกลับบ้านใช่ไหมคะ
อ่ะพิษน้องก็จะขอกลับบ้านอ่ะ
เอา ออกกลับบ้าน
หนูลอง กดดู
อืม
โล่งแล้วใช่ไหมคะ พิษชิชชู่พี่เหรอ
ออกกลับบ้าน
ลูกค้าอุตส่าห์เอาถุงซิปมาให้ใส่เล็บแต่พี่เอื้อมเปิดลำบาก อ่ะเอาข้างนี้มาพี่เอื้อมตัดนี้ออกก่อน เสร็จแล้ว